นี่ต้มยำขาหมูค่ะ ขาหมูต้มยำรสแซ่บๆจัดๆง่ายๆเราไม่ใส่น้ำพริกเผานะ เป็นต้มยำขาหมูแบบว่าน้ำใส ใส่เห็ด ขาหมูสะใจ หม้อใหญ่ใส่มะนาว5 ลูก เปรี้ยวสะใจถูกใจ นี่ ต้มยำขาหมูค่ะเพื่อนๆ ต้มยำขาหมู ลูกทุ่ง ลูกทุ่งง่ายๆ ใส่เห็ด อยากกินต้มยำขาหมูค่ะ อร่อยอร่อย ต้มยำขาหมูนี่นะ ต้มกับเตาถ่านนะ มันจะเปื่อยยุ่ย เตาแก๊สกว่าจะเปื่อยโอ้โหหมดแก๊สตั้งเท่าไหร่แต่เตาถ่านนะ ต้มไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ก็เปื่อยยุ่ยแล้ว เป็นไงบ้างรสชาติ โอเคไหม ถูกใจไหม ถูกใจเนาะ ต้มยำขาหมูค่ะ ขาหมูต้มยำ ขาหมูต้มยำน้ำใสค่ะเพื่อนๆ ขาหมูต้มยำอร่อยอร่อยน้ำใส กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขาหมูต้มยำ